วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกมปลูกสวนนะครับ ผมจะเข้าตาม โอ้นี่นะครับทำตามสองเงาสามสอง ผมว่าผมเข้าเองดีกว่า มันรอช้านะครับ นี่ผมจะเข้าตรงนี้ เกาะการ์เด้นนะครับเกาะการ์เด้น นี่ผมเข้ามาแล้วครับ นี่ครับนี่คือสวนของผม ครับนี่คือสวนของผม รู้ดูสวนผมไหมครับ มันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันผมจะไม่รู้ว่ามีอะไรขายบ้าง ว้าว อันนี้แก้วมังกร โอเค แก้วมังกร นี่ดูสวนผมดีครับ อืมใหญ่โต มโหฬาร โอ้ my god โคโคนัทตักสูงเลยครับ นี่มันต้นอะไรกันครับเนี่ย ฉันก็ยังไม่รู้เลย ว่าฉันมองไม่เห็น เฮ้ย ต้นอย่างใหญ่ครับ ไม่รู้ต้นอะไรอะ ว้าว ต้นหู ต้นแก้วมังกรนะครับ นี่มีสองต้นเลย ต้นแก้วมังกรนะครับ ตรงนี้ด้วย แก้วมังกร ผมค่อยปลูกนะครับ ซื้อน้ำก่อน เฮ้ยมีคนจุดพลุด้วยนะครับ ว้าว โอ้โห ไม่กอด มันอะไรกันนะครับเนี่ย ไม่กอด มันอะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย ครับ ผมนะครับขอตัวก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย